โอ้ ตายแบบนี้ตาย โอ้ย แก้ว กูอยากเตะคนเด้ว่ะ ให้มันติดดินทรายได้ไหมนั่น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 คนบาป นั่นนั่นอย่าไปอยู่ให้มันเด้อ เรียบร้อย เรียบร้อย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ บอกได้ว่าขับรถคันหันไหม เอิ้นลงมาตีกันบ้างดู <laughs> กลัวละตัวมันถึงดา <laughs> ยืนดีมันถึงดากลัวละตัว
ดีบ่หยังบ่ได้
โอ้ ปาดคือไงครับไงแน่ตะวันนอด
ไงเนาะ
ตายแบบนี้
มันแล้วแต่ทางลมมันหันเดียว โอ้ยอาบค่ายกินไส้เลยเดี๋ยวนะนะมูเขาแซงมุตคันเนาะ
อือ
ลงสูตรเลยกว่า ประมาณนี้เหรอ
เดี๋ยวมา อันนี้มันแลนไวซื่อเด้นี่มันดังไง
ดินทรายงามมันเนาะเนาะ
ได้ตั้งแต่เป็นน้ำออกบ่อเลย
น้ำออกบ่นั่น
เป็นดินสมองนี่นี่
แม่มึง
เมื่อกี้ไปซื้อตัวปุ๊บมันแก่เลย
ค่าเลยบ่
แม่น มีโอกาสได้ดินเลย
ยามาหาขายเลยต้องสภาพนี้
นี่บ่แม่ครัว อันหนึ่ง
สาวสมแดง
สาว
อยากอาบน้ำแล้ว
รถคันนี้พอไปลากๆพวกรถ
เออ นี่นะเอารถใหม่ไปแขก ขี่แห้งแม่รถใหม่แม่ โอ้ รถใหม่สงสัยความร้อนสิขึ้นว่ากันเป็นแนวนี้ ถ้าบางฝุ่นลากแบบนี้ ฮะ <laughs> โอ้ย ซื้อรถอู้ใดวะคือไงเถอะวะ บักสามคันนี่ ไม่กล้าสามคันนี้มาจากอู่เดียวกันนะครับ อู่พันษา โอ้ยมันไงรถอู่นี่ NRR ครับรถบริษัทปาดเสียหลายแต่ว่าจานออด นั่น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 เบิ่งคนบาปนะพี่น้องนั่นเบิ่งคนบาปไปบ่ได้นะ รถอู่นี้มันมีแต่คันไงๆเลยพี่น้อง อู้ยเบิ่งอีดินทรายคือน้ำรอรถไหมพี่น้อง จอดไม่ได้นะครับมีแบบนี้นี่ จอดนี่เป็นเรื่องครับ จอดเบิ่งกันบ่เดารถอ่ะ เนี่ยเสียโบทโทรมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเฮาสิพานั่งรถใหม่เบิ่งมื้อนี้ 7E ใช้ลูกพี่ใช้ลูกพี่ไงไปไหน เมื่อบ้าน
ผู้ใด
ป่า
ไปซื้ออิหยังพาเสียบดไปเบิ่งรถไถได้บ่
โอ้ย ไปก็สิบด
แม่นครับ
เกือบห้องสิตกบ่วะ โอ้เขาไม่ได้รถที่เป็นสีฟ้าวะ โอ้ยยังแบบนี้วะ
ลายตาเลยอะ
โอ้ยเบิ่งแหม
เอาเราบ่กรีดหม้องนี้ให้คือจั่งคันอยู่บ้านเว้ย
ความร้อนขึ้นมาแหลง
บ่ปานใด
มาบันไดเพราะว่าบางฝุ่นมันเฮารถเฮามีบางฝุ่นหนาเนาะ
ครับ แม่น
อย่าไปใกล้เขา
แต่ว่ากันฝุ่นได้ดีอยู่นี่แหล้วมันสิมักเด้าอยู่หม้องนี้
โอ้จอดเบิ่งแหมบางใดเป็นแต่จอดแม่เนาะโอ้ยเบิ่งในรถเขาแม่ครับ แนมไปแล้วเป็นสีฟ้าพี่น้องเอ้ย
แดดส่องมาบ่เห็นฮอดทาง มันเหลี่ยม
<laughs> เอา มันสิดีบ่พี่น้องเจ้าว่าติดฟิล์มแบบนี้นี่ โอ้ยมันสิดีหรือมันสิบ่ดีเนาะติดสีนี้บัดนี้
ผู้ใดวินรถเร็วๆนี่ฮากแตกเลยนะ
โอ้ เบิ่งครับสองมิติพี่น้อง โอ้ย
4 โมงแลงกับเที่ยงเนาะ
ฮะ
ในรถ4 โมงแลงเปิดออกเที่ยง
เออ อยู่ทางนอกนี่กำลังเที่ยงครับที่อยู่ทางในนี่ เพิ่นเลยยังเพิ่น
ยัง ฮะ อีหยังก่อ เป็นยัง เฮ้ยน้องกระเด้าถ้าเบิ่ง สิว่าเขาเด้าว่างันนี่ เออมันต้องถอยก่อนตัว
ไอ้ทำอยู่ทางนอกกำลังเที่ยงแหม อยู่ทางนอกกำลังเที่ยงเขามาในรถว่ามันค่ำเหรอ โอ้ เขาเลิกสำนีบ่วัด
อันนี้บ่ครับ
เขาเลิกสำนีบ่นี่
แมน โอ้ยกูลงไปมีแต่น้ำ
ดินสมองน้ำออกเนาะ
ขุดบ่ทันได้อั่น นั่น พันว่าอยู่โรงเรียนคันขึ้นชั้นสองนี่เว้ย เส้นโหลดเสียนอดว่า
อย่าสิว่าสั่นสอง เอ้ามองนี้มันคือบ่ปานใดวะ
มีแค่
เออมันอยู่ในมุมแสงนี่วะ รถใหม่พี่น้อง ความร้อน ก็ ใช้ว่าความร้อนตัวใดวะ เกือบครึ่ง
เกือบครึ่ง
เกือบครึ่งก็ถือว่าระบายความร้อนดีครับเพราะว่ามันไงแห้งหม้อน้ำนี่กองหม้อน้ำนี่แบบนี้บ่ได้ครับต้องเป่าทุกมื้อ
เพราะว่าฝุ่น
ขี้ดีบ่จะดี
ดีอยู่
ฮะ
แห้ง
แห้ง
เดาคือเขานี่น่า
เรียบร้อย มึงถอยต่ำมึงยี่ซ้ำนะมึง
เขาต้องคล้องไมค์ก่อน
เอาใส่เกียร์สองไว้ ไปเลยห้ามจอดเออนั่นละ
นี่ว่ารถแรงก็ต้องเหยียบแห้ง
โอ้ยอยู่ในรถหมอนี่แดงๆขาวๆอย่างไร โอ้
จังหน่อยกันทีแล้วโอ้มือตึ๊บนี่ล่ะมองมันขี้มแล้วบ่แล้ว
บึง อู้
บ่เห็นหยังเลย
พอได้เห็นไหมโค
เดี๋ยวมันสิถอยต่ำแนวนี้
ตำรวจ เห็นไหมโคว่าอะไรแรง
มือตึ๊บ ระวังนี่ยามเลย
โอ้ โอ้บีควายจังเว้ย อาจารย์ออสิขุดเป็นรูปสะหรือรูปหยังไงใส่ผู้สองคือว่าขุดคล้องไหนพูดนะ
แม่น
เข้าซ้ำนั่นบ่ นี่มันเอาบ่ได้
มันบ่รู้คือกันกับเพิ่นเพราะว่ามื้อเช้าอั่น จารวัดก็วัดไปแล้ว เขาเจ้าเว้ากันจั่งใดบุ
เขาเจ้าเอาซ้ำนั่นมั้ง โอ้ย
อู้
ใส่รถไม่ดอก มันรถเฮาดอก
ท่านเดียวดินใส่หนักๆคันสะแหลกแหนบเขาอยู่
อันนี้ว่าท่านอัดแสลงนะ
บ่
โอ้ยเบิ่งเดี๋ยวก็สีฟ้าเดี๋ยวก็สีเหลืองอยู่ไหนดอกเว้ยวู้ ถ้าเบิ่งมันสิเปลี่ยนสีนั่นเห็นบ่
ใส่ใจ
เออแบบใดอีก เป็นอีเด้อนั่นเปลี่ยนเป็นสีฟ้า โอ้ นั่นเปลี่ยนสีขาว ไปแมงแนวนี้แล้ว อือ หนักอึกเลยปาดทางไหม โอ
เออ้ พากันเรียนแต่ความเก่านั่นแหล้ว
มันสับที่ละคันไปได้คันไปว่าไปได้เนี่ยไป
เออ ว่าบ่ไปแล้วครับ
ออกจากทางก็เรียบร้อยแล้วครับ
ทึ่งแหนบบัดนี้
เฮ้ยไปทางพี่นะเอ
แม่น
อ ไปรถไม่ดอกมันแห้งอยู่ดอก
เออ เตือนหมู่เจ้าไปโลด
เงี้ยว่ามาคล้องไม่ละเมียบสมบูรณ์เด้อเว้ย
โอ้บางเวียนแหมจั่งใดอั่นไปริมๆข้างคลองแหมเสี่ยน็อตแหม แหมบ่จูยั่วลงโลดว่ะ แมคโครหนีลงดินมีแต่น้ำซั้น
อึบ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  เสียหมูทักมาอย่างวะ
คันไปโหลดเบาะลงจักหน่อยพอดีพอดีเลยส่ำนี้
อันนี้มันบังหน่อยหนึงบ่
คนมันสูง ผู้ใดนั่งก็ว่าพอดีแต่ว่า
ธรรมดา
เพิ่นสูงมันก็เลย
มันก็ต้องกลมหน่อยนึงธรรมดาละมันใส่สองชั้นเนาะ
แม่นก้ม แต่ว่าก็พอดีอยู่
ใส่ราวไฟสองชั้นครับ
เนี่ยหม้องนี้มันเอียงเอียง
บุกมันขับคันใดบ่นี่
ไปโรงเรียนก็สิได้ขับคันนี้ตั่วเพราะว่าคันนั้นไว้แก่หิน แก่ขี้มันให้ลูกน้อง แต่คันไปนำกันได้สองคันก็ไป
บุกมันเรียนอยู่ปอไหนแล้วป.6 ครึ่ง
ป.6 ครึ่ง มันสิจบบ่นั่นเปียง
โอ้ยมาแต่เขาหลายของเรียนอยู่ว่าอย่างเดียวนี่เศร้าเรียนแล้ว
สอนเรียนแล้ว
โอ้ยเศร้าเรียนเหรอครับ เดี๋ยวอันนี้พี่ชายเศร้าเรียนแล้วอีกน้องชายเดี๋ยวก็เศร้า ได้รถดำแล้ว เสียงหอนนิด
ต้องไปเบรกไว้ให้มันฮ้อน
ๆเทงานแปลงบ่นี่
แม่น เพิ่นว่าสม200โลด
มองนั้น200เที่ยว
200เที่ยว
มีงานอื่นอยู่บ่หรือไงแล้วนี่ไงกลับบ้าน
บ่รู้คือกันเพราะว่า มันเขาเจ้าว่ามีนายหน้าอยู่ว่าซั้น
โอ้ อยู่ในรถใหม่เป็นจังไดดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็แหล่เดี๋ยวก็เหลืองก่อนแล้วตาไล่ เดี๋ยวลงมาเบิ่งบ่ออาจารย์อ๊อดหน่อยครับ อุ้ย ติต่ออ้อย โอ้ข้างล่างคือเปียกตัว เบิ่งคนหาเรื่องเลยพี่น้องเบิ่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 งเห็นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ เอาไม่พอใจเอาพอใจเอาพอใจเอา โอ้โหมันนายคนเนาะเอ้ยเนาะ <laughs> อันนั้นไปหุ่น <laughs> เอ้ยอดเอ้ยไม่ได้กินคือดอก ไม่ได้กินสันหรอก กูขอนแห้งพี่น้องขอนแห้ง โอ้ไงหูรับตะไหมเลยพี่น้อง โอ้ข้างล่างดินเปียกครับแห้งแต่ชั้นบน แบบนี้ทั้งรถดำรถไมคโครนี่ปล่อยไว้ไม่ได้ครับต้อง กรองอากาศหม้อน้ำนี่ต้องดูแลอย่างดีเลยนะนี่ ปล่อยไว้นี่วันเดียวก็เต็มกรองแล้วครับเนี่ยดึงออกมานี่ได้เป็นกิโลแล้วมั้ง มนงหม้อน้ำยิ่งมีฝุ่นหน้าด้วยอากาศร้อนด้วยโอ้โหตายเลย ถ้าคันไหนระบายความร้อนดีก็ ดีไปครับ บางคันความร้อนขึ้นนี่แม่ต้องจอดพักกันเลยทีเดียว เต็มครับ โอ้ใส่เยอะอยู่นะ เกือบจะเต็มหน้าเต็มหลังแล้วพี่น้อง รถใหม่ก็ความร้อนยังคง <coughs> สภาพดีอยู่ครับ ความร้อนยังไม่ขึ้นยังไม่อะไร ก็ถือว่าระบายดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่ อากาศร้อนบวกกับฝุ่นเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ ฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องเอ้ย สุดแขนครับ ข้างล่างดินทราย ทรายเปียกเลยนะพี่น้อง ดินสมองเลยเนี่ย เดี๋ยวให้อาจารย์ออดจิ้มดู โอ้ ไงไหม เดี๋ยวให้อาจารย์ออดจิ้มดูว่ามันลึกไหม ออดจิ้มมึง จิ้มมึง จิ้ม <laughs> มิดเมื่อกี้ครับ ดินสมองครับ ไม่ได้เลยแหละนี่ โอ้ สมองล้วนๆ <laughs> เอา โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ฝุ่นตลบอบอวนแล้ว ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ